Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ 7 สอนวิธีลบแฟนเพจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลบแฟนเพจนะครับ ในกรณีที่ ตั้งชื่อผิดหรือ ไม่ถูกใจนะครับ เวลาเราสร้างมาเยอะๆนะครับ แล้วเพจมัน บางอันไม่ได้ใช้นะครับ และเราก็ไม่อยากจะไปรวมเพจด้วย แล้วก็สามารถลบได้นั่นเอง โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมวิธีการลบนะครับ สามารถคลิกตัว i ขวามือบนนะครับ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series นะครับ Line Official Account Series YouTube Series แล้วก็โปรแกรมตัดต่อภาพและก็วิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิด Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการจะลบเพจนะครับ เราต้องทำการลบผู้คนที่อยู่ใน การถูกใจของเพจออกกันก่อนนะครับ ขั้นแรกก็คือเลื่อนด้านบนสุดนะครับ ไปตรงที่คำว่าเพิ่มเติมนั่นเอง จากนั้นนะครับจะสู่หน้าต่างของการเพิ่มเติมนะครับ ให้เลื่อนนะครับลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่าการตั้งค่านะครับ เป็นภาษาไทยเป็นรูปเฟืองนะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับสังเกตคำว่า ผู้คนและเพจอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคนเยอะๆนะครับ ตัวกลางตรงกลางจอนะฮะตัวนี้กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็คือผู้คนและเพจอื่นๆนะครับ ต้องไปตรงที่ ผู้ที่ถูกใจเพจนี้นะครับ กดเข้าไป กรณีที่มี รายชื่อเยอะๆนะครับ เราก็กดแบนไปเรื่อยนะครับ ปลดทิ้งไปหมดนะครับ แล้วเราก็ค่อย ลบเพจนะครับ หรือ บางคนนะครับใช้เพจถูกใจนะครับ ก็กดลบหน้านี้ไปให้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดย้อนกลับไปนะครับ จากนั้นให้ไปเลือกที่คำว่า นี่ครับ ตั้งค่าเนี่ยนะครับ กดย้อนไปตรงที่นะครับ ตรงนี้ครับ ไปด้านหน้าก่อนนะครับ จากนั้น ให้เลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ การตั้งค่านะครับ ตรงนี้เลยตรงควบคุมเพจนะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับ ให้กดคำว่าทั่วไปด้านบนสุดนะครับ การตั้งค่านะครับ อันแรกเลยนะ ทั่วไปนะ กดเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็น หน้าต่างของการ ตั้งค่าทั่วไปนะครับ ให้เราเอานิ้วนะครับลากขึ้นมาให้สุดนะครับ สังเกตนะครับจะมีคำว่าลบเพจนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชื่อเพจนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มลบเพจนะครับ สังเกตนะ มันก็จะมี คำถามนะครับ บอกมาให้เราลบเพจนะครับ กรณีที่ มี อันนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะลบไปแล้ว <laughs> นะ ลบไปแล้วอะกดทีเดียวลบหายเลย ไว้สร้างใหม่ <laughs> โอเค นะครับ ลบสดๆนะครับไว้เดี๋ยวสร้างใหม่นะครับ นะจ๊ะ ก็ จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ คลิป <laughs> โอเค ก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ